สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ต้าวลูกตาล
channel ค่ะ
อันนี้หนูจะไปโรงเรียนค่ะ
วันนี้จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
หนูก็เลยต้องมัดให้แม่มัดผมให้
สายแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน วันนี้ไม่ถักเปียเนาะ
แล้วแม่ก็พกขนมไปให้หนูกินด้วย
หนูก็กินก่อนเลยลูกก่อนจะไปโรงเรียน กินก่อนเลย
ใช่เพราะครูอ่านว่ากินข้าวตอนไหน
ตอนเช้าไงคะครูไม่ให้เอาขนมเข้าไปกินในโรงเรียนลูก
ใช่แล้ว
จะให้กินเฉพาะตอนเที่ยงไงหนูก็ต้องรีบกินก่อนเลยอ่ะเก็บขยะเดี๋ยวแม่เก็บเองก็ได้
กินสีชมพู
โอ้โหผมฟูมากชีวิตประจำวันจ้าเนี่ยเอาหนังยางมาให้แม่อันนึงด้วย
แม่อิ่ม
นะกินแล้วก็วางไว้เลย
ไม่ใช่คุณครูบอกว่า กินข้าวให้อิ่มท้อง
เออก็กินเลยลูกกินเลยนะคะพี่เต้ยแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยพี่เต้ยไปโรงเรียนนะ
วันนี้หนูจะมัดทรงผมหางม้างอลง อิ่มท้องแล้ว หนูมีขนมไปโรงเรียนเองด้วยหมากฝรั่ง
ยิ่งแต่ฟันแมง ยิ่งกินหมากฝรั่ง
อันนี้คือหมากฝรั่งนะคะ ใครเคยกินก็ยกมือใครไม่เคยกินก็ไม่ต้องยกมือ หมากฝรั่งเป็นรูปหน้าตาแบบนี้
อุ้ย
นี่นะคะ
ยิ่งแต่รีบแต่งตัวให้เรียบร้อยลูก มื้อนี้ล่ะปั่นจักรยานไปโรงเรียนอีกติลูก จ้า ค่อยๆไปเด้อระวังรถเด้อ ใส่บ่คะ
อันนี้คือเสื้อนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองกุง น้องร้องเพลงอะไร อะไรอะไรรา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  น้ายามันแหงตาหนูตีบ
จ้ะ โรงเรียนน้องลูกตาลไว้ผมยาวได้เด้อจ้าว่าแต่ว่า เก็บให้เรียบร้อย หมายถึงว่า ทำให้เรียบร้อยจ้ะบ่ปล่อยยาวบ่ปล่อยฟูเด้อพี่น้อง โรงเรียนน้องลูกตาลไว้ผมยาวได้เด้อจ้าเพราะว่าบางท่านถามว่าน้องหนูไว้ผมยาวได้อยู่บ่โรงเรียนได้อยู่ติ ได้จ้ะโรงเรียนครูเพิ่นบ่ได้ fix เรื่อง ทรงผมเนาะจ้ะขอแค่ เด็กนักเรียน เก็บรวบผมให้เรียบร้อยจ้ะ
หนูบ้านห่างมา
หนูปล่อยไม่ได้ลูกเพราะว่าต้องถักเปียข้างหลังคุณครูไม่ให้ปล่อยค่ะ ไปอยู่กับเพื่อนเดี๋ยวก็เหาจากเพื่อนติดมาอีก เอ้า เบิ่งพี่น้อง ผมเอาขึ้นบ่เบิดจะเอาขึ้นบ่ได้จ้ะมันสั่น
หนูแอบตัด สองข้าง
มันยิงแต่ฟูอยู่
โอ้ผมเปียช่วยไหมคะ
อ๋อเกาะเกาะเกาะไป เรียบร้อยแล้วจ้า
อันนี้ผมเปียหนู
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วจ้า
ผมเปียหนูช่วย
เมื่อวานนี้ได้ฝากคุณครูไอ้วันก่อนนี้ได้ฝากคุณครูไหมคะ
ผมเปีย ได้ฝาก10 บาท
ฝาก10 บาทค่ะ
วันนี้ขอตังค์25 15 บาท
เอ้าใครเอาตังค์เหรียญแม่ไปอ่ะพี่นิวเหรอ
วันนี้หนูขอตังค์25 บาทเอ้ย15
ไม่พอมี แค่นี้เอาแค่นี้เนาะ อันนี้ไว้พี่แต้ไปโรงเรียนเอาไป20
มีกี่บาท
บาทวันนี้ไม่ได้ฝากคุณครูนะ
หนูต้องจ่ายเชอรี่
เชอรี่เท่าไหร่คะ
ของเชอรี่15
เดี๋ยวค่อยเอาของเชอรี่ค่อยเอานะ
โอเค
อ่ะ
หลายวันแล้วหนูหลายวันแล้วเนี่ยเชอรี่มัวแต่ด่าหนูว่าเอาตังค์จ่ายมาเลย
สวัสดีค่ะ เอาเลยหนูไปเอาอะไรของเชอรี่อะลูก
ของเล่น
ของเล่นไม่เอาแล้วนะโอเคไหม
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจ่ายเชอรี่นะ
ได้เลย เชอรี่จมอยู่นั่นนะว่าทำไมเอามาจ่าย
อันนี้ไปจ่ายเชอรี่แล้วก็ให้เชอรี่ทอนให้หนู5 บาทนะ5 บาทหนูฝากคุณครูอันนี้ไม่หนูซื้อขนมตอนเที่ยงที่โรงเรียนกับคุณครูนะ
อันนี้อะไร
อันนี้ให้เชอรี่15 บาทแล้วก็เอา5 บาทเอาฝากคุณครูนะ โอเค
เอา5 บาทมา
ไป 5 บาทไม่มีอยู่ในนี้แหละ ให้เชอรี่ทอนมาให้หนูก่อน5 บาท
โอเค
หาซะพี่ เดี๋ยวเอาไปโรงเรียนก็ได้ละ ไป สายแล้วครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอากระเป๋าด้วย เอาขนมไปด้วยไหมเนี่ย เอาขนมไปด้วยไหม
ไอ้เตย แม่ติดอันนี้ให้หนูหน่อย ลา
อันนี้เอาลาบูบู โอ้ ลาบูบูเขาพี่น้องจ๋า หลุดอีกแล้ว
ลาบูบูหนู
ติดตรงไหนอะ
ติดตรงนี้ ไม่ใช่นี่ ติดตรงแถวนั้น
อ๋อ มันห้อยไม่ได้ลูก มันห้อยยากจัง
พี่เต้ย อันนี้มันติดยังไง
มันห้อยยากไหม ติดตรงนี้แหละ มันง่ายดี
ใช่ แล้วมันไม่หลุดง่ายด้วย
ใช่ เอ้า อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ ไม่หลุดแล้วค่ะ ถ้าไม่มีคนดึงไม่หลุดค่ะ ไปแล้ว ค่ะพี่น้องจ๋า ลูกตาลไปโรงเรียนก่อนแล้ว ไปบัดนี้
โรงเรียนพี่เต้ย
มาเลย ปั่นจักรยานเด้อ สวัสดีค่ะก่อน ไปโรงเรียนละ
หนูสวัสดีแล้ว
เอาเลย สวัสดีแล้ว สวัสดีอีกรอบหนึ่งสิ
สวัสดีค่ะ
โอเค ไปโรงเรียนแล้วนะคะ
บ๊ายบาย เจอกันตอนหนูเลิกเรียนนะคะ
ค่ะ พ่อไปโรงเรียนแล้วจ้า ลูกตาลสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันตอนเย็นลูก พี่เต้ยสวัสดีครับ ไปโรงเรียนได้แล้วลูก ไป ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เด็กๆ ไปโรงเรียนแล้ว ดูรถให้น้องด้วยเด้อ ส่งเด็กๆ ไปโรงเรียนแล้วจ้ะ บัดนี้ เอา หมากับพ่อหมาพี่น้องเอ้ย ว้า